สวัสดีครับ ผม wai four H และนี่คือโพสต์เกี่ยวกับอัปเดตใหม่ของ Terraria นะครับ ซึ่งเขาเป็นการ crossover กับเกม Don't Starve Together จากค่าย Klei นะครับผม ซึ่งทั้งสองเกมเนี่ยเป็นเกมที่ผมชอบมากๆนะฮะ แล้วก็ Don't Starve Together ถึงจะไม่ไม่ค่อยได้เล่นใน Channel ให้ได้เห็น แต่ว่าจริงๆผมก็เล่นเยอะนะครับ แต่ว่าทั้งสองเกมนี้นะครับเขาก็ร่วมมือกันแล้วก็จับมือเอ่อสร้างเป็นอัปเดตใหม่ crossover ขึ้นมานะครับผมเห็นได้จากภาพแบนเนอร์นะฮะ จากในเกม Terraria นะฮะก็มีไอตัวบอสของเอ่อของเกม Don't Starve อยู่นะครับ แล้วก็ฝั่งของ Don't Starve เนี่ยเขาก็เอาบอส Eye of Cthulhu เข้าไปในเกมด้วยนะครับผมของฝั่ง Don't Starve ก็จะมีของเข้าไปแต่ผมจะไม่ได้มาพูดในคลิปนี้นะ ครั้งนี้เราก็เลยจะมาอัปเดตกันครับว่าในอัปเดตนี้มีอะไรบ้างจากโพสต์ที่เขาเพิ่งโพสต์มานะฮะ เพราะนั้นก็แปลว่ายังไม่มีข้อมูลแบบว่าเยอะเต็มที่เท่าไหร่เพราะเกมเพิ่งอัปเดตเมื่อ สิบ นาทีที่แล้วเองนะครับผม อ่ะ ก็ลองมาอ่านนะครับ เขาก็บอกว่าขอยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่อัปเดตในนี้นะฮะ แล้วเขาก็บอกว่าอัปเดตเนี้ยเป็นสิ่งที่ทั้งสองค่ายเกมเนี่ยเคยคุยเอาไว้นะครับผมว่าสนใจที่จะทำ โดยที่มามันเป็นอย่างนี้ครับ มันมีครั้งหนึ่งครับใน Reddit เนี่ยมีผู้พัฒนาเกม Terraria นะฮะเขาก็ได้ตั้งกระทู้แล้วก็ถามทุกคนว่าเอออยากให้ถามอะไรก็ถามเข้ามานะครับ แล้วก็มีคนถามค่าย Terraria ว่าถ้าสนใจอยากจะทำงานร่วมกับเกมแฟรนไชส์สักแฟรนไชส์หนึ่งเนี่ย คุณจะอยากเข้าร่วมกับใครของทาง Terraria นะครับ ก็ตอบไปว่าถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะเลือก Don't Starve Together ก็เลยเป็นที่มานะครับที่ทั้งสองบริษัทเนี่ยเขาได้ร่วมมือกันขึ้นมานะฮะพอหลังจากโพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปในอินเทอร์เน็ตของทาง Don't Starve Together ของ Klei เนี่ยก็ได้ติดต่อไปหา Terraria ครับว่าแบบว่าอ้าวงั้นเราลองมาทำ crossover กันดีไหม แล้วก็ได้เกิดขึ้นมาในวันนี้นะครับ ซึ่งเขาก็มีคลิปที่สามารถให้ดูได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ในใต้ล่างเอ่อ description นะครับสำหรับคนที่สนใจและอยากไปดูมันเป็นแอนิเมชันสั้นๆนะครับผม แต่ว่าที่น่าสนใจนะคือเนื้อหาหลักที่มีในอัปเดตนี้ก็คือในเกม Terraria ครับ คุณสามารถใส่ seed พิเศษสำหรับในอีเวนต์นี้โดยเฉพาะนะฮะ ซึ่งโค้ดเนี่ยเรียกว่า The Constant นะครับ ถ้าเรียกไม่ผิดนะ เดี๋ยวดูลงไปข้างล่างจะมีอีก ก็เข้ามาจะเห็นได้ว่าภาพของเกมเนี่ย ก็เป็นเกม Terraria นะฮะ แต่ว่านี่ไม่ใช่ฟิลเตอร์ที่เอามาใส่ทีหลังนะฮะ นี่คือฟิลเตอร์ของเกมจริงๆนะฮะ มันทำให้เกมออกเป็นสีแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลหม่นๆนะครับ เหมือน feel ของเกม Don't Starve จริงๆเลยนะ แล้วเราก็เห็นภาพนะครับผมข้างหลังนี่เป็นเหมือนรูปภาพของใครก็ไม่รู้นะฮะ แต่ถ้าเราเข้าไปในเกมอาจจะได้เจอนะครับผม ก็มีเป็นเรื่อง Shader and Lighting นะครับผมที่เข้าไปในเกมแล้วแสงมันก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ แล้วก็เหมือนในเกม Don't Starve ครับ ตอนกลางคืนนะฮะ ในที่ที่มืดสนิทเนี่ย อันตรายต่อชีวิตนะครับ อย่างในเกม Don't Starve Together เนี่ย คุณห้ามอยู่ในที่มืด ถ้าอยู่ในที่มืดจะมีตัวอะไรสักอย่างมาตีคุณทำให้ตายนะครับ ใน Terraria เนี่ยก็เลยห้ามห้ามนะครับ ห้ามอยู่ในที่มืด ไม่งั้นคุณจะแบบว่าเจ็บตัวนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีระบบ Hunger นะครับผมที่คุณต้องคอยกินอาหาร ไม่งั้นก็จะหิวตายเหมือนในเกม Don't Starve เลยนะครับผม มันก็ไม่ใช่ Don't Starve Together นะครับ ก็คือ Don't Starve เฉยๆ ก็ได้นะครับผม มันมันเป็นเกมคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับผม แล้วก็นี่ครับเขาบอกว่าถ้าต้องการเล่นโลกนี้นะ ให้ใส่ The Constant นะผมเข้าไปในตรง World Seed นะครับผม แล้วโลกมันก็จะเกิดมาเป็นแบบเวอร์ชันนี้นะ เห็นได้ว่าตัวละครนี้นะ เป็นตัวละครวิลสันจากเกม Don't Starve นะผมทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ทรงผมนะฮะแบบนี้เลย <laughs> น่ารักดีนะครับผม ทรงผมนี้ไม่ไม่น่าจะเคยมีมาก่อนใน Terraria นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ มีอ่า Deerclops นะฮะ ซึ่งเป็นบอสของเกม Don't Starve ถูกแปลงให้กลายเป็นเวอร์ชั่นภาพพิกเซลนะครับผมสวยมากๆนะฮะ ผมคิดว่าน่ารักมากเลย ภาพนี้เคยเป็นสปอยเลอร์ที่เหมือนเคยโพสต์ในเว็บบอร์ดมาก่อนนะครับ อันนี้ก็เอามาลงให้อีกทีนะ ก็เป็นบอสที่เขาบอกว่าจะเข้ามาในเกม Terraria นะฮะ ซึ่งจะอยู่ในช่วง mid ถึง late pre hard mode นะครับผมก็คือช่วงกลางๆ pre hard mode ไม่ได้แบบว่าต้องเล่นเกมไปลึกถึงจะเจอนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสเจอบอสนี้เร็วๆนะครับผมก็เลยเอาไว้ช่วงต้นๆเกมหน่อยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีไอเทมต่างๆ ที่มาจากเกม Don't Starve อีกด้วยนะฮะ อย่างเช่น อันนี้ตัวอย่างเป็นขวาน Lucy Axe นะครับผม ซึ่งเป็นขวานที่พูดได้นะ เวลาเราแบบว่าโยนมันออกไปมันก็แบบว่าน้อยใจแบบ เอ้ย โยนฉันทำไมเนี่ย ฉันคิดถึงนายเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งไอเทมพวกนี้เนี่ยก็ มีโอกาส drop ในโลกทุกโลกนะครับผมที่คุณเล่น แต่โอกาส drop จะมีเยอะมากที่สุดในโลกที่ใช้ seed พิเศษ The Constant นะครับ ซึ่งเป็นตัวหลักของอัปเดตนี้ นะฮะ มี New Tools and Weapon นะครับ ก็มีอาวุธอย่างอื่นนะฮะ แล้วก็เห็นได้ว่ามีตัวเจ้า Abigail นะครับ ซึ่งเป็นผีจากเกม <laughs> จากเกม Don't Starve แน่นอนนะครับ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยครับ ไอ้ตัว Dreiser ครับ ผมจำชื่อไม่ได้ฮะ แต่มันจะเกิดตอนช่วงพระจันทร์เต็มดวงนะครับผม แล้วก็มีฮะเพชรแล้วก็ summon ต่างๆ อย่างอันนี้เป็นตัวเชสเตอร์นะครับ ซึ่งก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือน piggy bank ในเกม Terraria ปกติ แต่ว่า มันก็จะเดินตามพื้นอย่างนี้นะครับผมไม่ได้ลอยๆ เหมือนไอ้ piggy bank ที่เราเคยใช้ปกติในเกม นะฮะ แล้วก็ข้างล่างนี่เป็น full change log นะครับผม ก็มีอ่า new content and change ซึ่งเราก็พูดพูดไปแล้วนะฮะ special seed อะไรอย่างนี้ เปลี่ยน cursor ได้ด้วยครับ อันนี้ผมก็ ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องอะไรกับกับอัปเดตนี้มากหรือเปล่านะครับผม แต่ก็นั่นจะเป็นตัวตัว ฟีเจอร์หลักๆของอัปเดตนี้นะฮะ ไม่มีอะไรมากก็มี new item ครับ เอ่อ Wilson and Willow นะครับ อ๋อ แปลว่าไม่น่าอยู่ใน Character Creation นะครับผม น่าจะอยู่ในแบบเป็นไอเทมที่เราให้แต่งตัวเป็นตัวละครของ Don't Starve ได้นะครับผม มีหมวกเพิ่มนะ Two Food Item ครับ ได้ Froggle Bunwich นะฮะ แล้วก็ Monster Lasagna อันนี้เป็นไอเทมที่มีจริงๆในเกม Don't Starve นะครับผม อ่า Froggle Bunwich นี่ปกติเพิ่มเลือดได้ด้วย Monster Lasagna นี้ เป็นไอเทมที่ไม่ดีนะครับ กินแล้วไม่อร่อย ไม่รู้เหมือนกันในเกมจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็มีของ drop จาก Deerclops ด้วยนะครับผม แล้วก็มี Paintings นะฮะ ก็คือรูปภาพอย่างที่เราเห็นไปก่อนหน้านี้ แล้วก็มี Bug Fix ต่างๆ หลายอย่างนะครับผม เอ่อ แล้วก็มีพูดเรื่องอะไรต่างๆครับ ส่วนของ Don't Starve Together เนี่ยเขาก็จะมีอัปเดตเหมือนกัน แต่ว่า ก็คง <laughs> คนช่องนี้ก็คงไม่ได้สนใจนะครับผม แต่เขาก็จะมีอัปเดตฝั่งเขาครับ ที่บอส บอสของเกม Terraria เราเนี่ยจะไปอยู่ของฝั่งเขานะฮะ ก็ดูได้ว่าหน้าตามันแบบ ในเวอร์ชั่นที่มันเป็นเส้นแบบปกติไม่ใช่พิกเซลเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะฮะเขาก็จะมีไอเทมที่สามารถเรียกบอสไอ้นี่ในเกม Don't Starve ได้นะครับผม แล้วก็มีลูกน้องมีของไอเทมใหม่นะฮะ ของฝ่าย Don't Starve เนี่ยผมคิดว่าไอเทมแล้วก็บอสอะไรยังไม่ค่อย ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะฮะ แต่โอ้แต่มีภาพกรอบ Steam Point Shops Item ด้วยนะฮะ เท่มากนะครับ กรอบเหล่านี้ โอ้ยผมชอบมาก Deerclops อะไรพวกนี้นะฮะ ก็ถ้าสนใจนะครับก็ไปดูกันได้อ่ะเดี๋ยวผมกดไลค์ให้เขาซะหน่อยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจ แต่ว่าฝั่งที่เฟี้ยวที่สุดเนี่ยน่าจะอยู่ใน Terraria นี่แหละคุณผู้ชมนะ ผมตอนแรกกะจะไม่ได้เข้าเกมไปนะ แต่เดี๋ยวน่าจะถ่ายคลิปสักเล็กน้อย ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างครับ จริงๆก็ไม่ใช่ช่วงนี้เป็นปีนี้นะฮะไม่ไม่ได้ว่างเลย แต่ก็จะพยายามทำคลิปมาให้ได้เจอกันบ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอัปเดตสำคัญอย่างนี้สำหรับคลิปนี้ผม wai four H ขอลาไปก่อนครับ และถ้าสนใจนะฮะผมอาจจะมีคลิป follow up เป็นผมนั่งเล่นเกม ในซีดพิเศษของ crossover event นี้นะครับผมแล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย